จังหวะได้มากเลยครับสวัสดีครับเวไปทำบุญกับแฟนอะไรนะครับมาอ่าใช่ครับก็รู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานเนาะค้างไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วพอได้ไปก็รู้สึกว่าแบบเออได้รับพลังดีๆแล้วก็เหมือนเป็นการทําบุญต้อนรับปีใหม่กับแฟนคลับด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆรับพลังดีๆพลังบวกเข้ามาในปีนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ มีแบบทริปไปเน้นอะไรพิเศษหรือขออะไรพิเศษไหมครับเมื่อเกิด15ไปหรือเปล่าไปครับอาจารย์คาถาบอกได้เลยว่าดีมากๆเลยครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามีสำเร็จขึ้นมาเดี๋ยวผมบอกแน่ก็จะดงว่าทริปนี้คือบูเต็มที่เลยครับพี่เตยเออก็สุดๆแล้วครับอาจารย์คาถาจัดให้ครับผมไปที่ไหนเมืองไหนหรืออะไรมาบ้างใช่ไหอ่ามีไปไม่บอกดีกว่าเก็บไว้เป็นความลับก่อน ล้อเล่นล้อเล่นก็คือไปไปนอกเมืองไต้หวันด้วยแล้วก็กลับเข้ามาในไต้หวันด้วยครับผมก็จำชื่อเมืองไม่ได้ก็ถือว่าดีครับก็ถือว่าดีได้ทําในสิ่งที่เป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปไต้หวันแล้วก็รู้สึกว่าชาไข่มุกอร่อยมากไม่ว่าร้านไหนก็อร่อยหมดเลยผมไปคือแบบโอ้โหสุมคือกินร้านไข่มุกร้านไหนก็อร่อยหมดเลยครับแสดงว่าพี่เต้ค่อน้างเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องสายดูอนอเราก็เชื่อเนาะเราก็ทํางานในวงการบันเทิงเราเองก็ ก็เสริมดวงกับพวกนี้มาตลอดใช่ครับไม่ใช่เสริมดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตลอดใช่ครับใช่ครขออะไรพิเศษนะคะครับผมมีขออะไรพิเศษไหมผมวิ่งบอกไม่ได้หรอกบอกเดี๋ยวมันไม่สาเร็จเหมือนตัวเลขอ่ะเดี๋ยวบอกมันจะเคลื่อนไอ้นี้ได้ไปกับกลุ่มแฟนลับด้วยใช่ครับไปกับกลุ่มแฟนคลับเลยครับกับผู้โชคดีดีกว่ากับทางกิจกรรมที่เขาจัดใช่ครับจากนี้จะมีแพลนทริปไปทำบุญหรือไปอะไรอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวมีไปทําบุญช่วงวันเกิดครับผม มันเกิดจะไปทําบุญกับแฟนคลับที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดผมด้วยแล้วก็มีจัดทิพแบบทําบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรแบบนี้ครับเรียกได้ว่าต้นปีก็ทําบุญล้วนๆเลยครับเรื่อที่ผ่านมาเรามีเรื่องอะไรเรื่องอะไรหรอไม่สบายใจเ็องแบบเอออะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับแต่ปกติผมก็ทําอย่างนี้อ,อ,อ,อยู่แบบล้วครับผมทําบุญกับโค กระบือครับผมแล้วก็มีเนื้อรอเล่นรอเล่นโพกระบือแล้วก็มีเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยให้ทุนการศึกษาเด็กครับผมกับความกังไ,ไ่ไ้เดียงของเราครับ,บ,บอะไรอยนางเงี้ยก็ยังมีตออ่อเนื่องหลายคนมาแบบชื่นชมโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่างล่าสุดเพิ่งไปงานที่คนไทยนะครับจัดงานครบรอบ9้าปีของก<ท>็เซเว่นให้ผมเองก็มีส่วนได้ไปร่วมในงานนั้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบไปเก็บไปเห็นบรรยากาศไปเห็น ตุ๊กตาที่หายากอะไรแบบนี้อัลบั้มที่หายากๆสาหรับคนที่แบบไม่ได้เก็บตั้งแต่แ,บบแรกอย,อย่างผมเองก็ไม่ได้ตามมาตั้งแต่แรกแต่ก็รู้สึกว่าได้เห็นตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของแต่ละคนแต่ละคนเขาก็ได้เล่าได้เล่าเรื่องผ่านในในงานนั้นด้วยครับผมแล้วพี่เต้รู้สึกไงว่าเราอาเซ่ยกให้เราเป็นแบบแฟนบอยตันีเด่นโอ้ผมเองก็เป็น ยังไงดีล่ะก็คือแบบผมเองก็เป็นแฟนทับคนนึงแหละครับเป็นอากาเซ่คนนึงดีกว่าไม่ไม่ได้ดีเด่นหรอกผมเองก็บางงานก็ไม่ได้ไปอะไรแบบนี้ใช่บางงานผมก็ติดติดงานช่วงนี้ติดงานครับแต่ว่าจินยองเดี๋ยวเจอกันครับผมคือจริงคือเวลาพี่ต้ไปพวงนี้คือไปตามติดตามกดบัตรคอนเสิร์ตก็กดเลยไม่ต้องดเองอะไรอย่างเงี้ยอใช่ครับอย่างล่าสุดก็ให้ให้น้องช่วยครับน้องช่วยน้องสาวช่วยก็ได้ก็ได้บัตรมาก็ไกลอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนแย่งกันครับผม เราก็ไม่ได้มีแบบว่าสิทธิ์ใช้อะไรตรงนี้ที่แบงเป็นเ,เรา,ามไม,ม่เลยใช่ครับแต่ผมอยากจะใช้สิทธิ์พี่สื่อมวลชนนะครับช่วยกันฝากเพลงผมให้ด้วยนะครับผม,มทำมซิงเกิลมาใหม่อยากจะโปรโมทมากเลยไม่มีโอ,โอกาสได้เจอพวกพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอยากให้ทุกคน เข้าไปฟังนะครับเพลงขอบคุณฝนครับช่วงนี้อาจจะหนาวหน่อยแต่ลองฟังเพลงขอบคุณฝนแล้วจะอุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยครับ<ด>เน<อ>ื้อหาที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงต้องมาเป็นเพลงครับ,บจริงๆแล้วเพลงนี้ถูกแต่งตั้งแต่จริงๆแล้วถ้าเล่าจริงๆเลยคือผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากก็อดเซเว่นเลยครับ <S <S ที่อยากทําให้ผมมีแบบอยากจะทําเพลงเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้แฟนคลับทุกคนได้ร้องไปพร้อมๆกันเัีผมแล้วเพลงนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแบบช่วงหน้าฝนช่วงนั้นที่กรุงเทพฝนตกหนักมาก รถติดผมก็เลยแบบอลองเอาไอเดียนี้ลองดูฝนตกหนักทําให้เราเจอผู้หญิงคนคน,นี้<ม>อะไรแบบนี้มันเป็นเดสิเนชันอะไรแบบนี้พอได้ไปเจอแล้วก็เกิดตกลุ่มรักอะไรแบบนี้ต้องลองไปฟังดูครับผมแล้วก็เข้าไปร่วมทำชาเลนจ์ได้ครับมีชาเลนจ์ท่าเต้นผมก็เต้นเองด้วย,ยแต่งเองมีแต่งเองด้วยครับแล้วก็มีรุ่นน้องด้วยครับช่วยกันช่วยกันแต่งใช่ครับ<ม>อย่าง,งถ่ายภาเต้นี่มันยากง่ายไง,ไงบอกว่าชาเลนจ์มันต้องง่ายๆมีง่าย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 ติดตามชมได้ครับในแอปแอปหนึ่งครับผม ต,ต่อครับผมออโอ้ยต้องไปติดตามชมดีกว่าเดี๋ยวไม่สนุกครับผมแล้วก็ช่วงกุมภาพันธ์ผมจะมีเพลงปล่อยด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยอาจจะปล่อย14กุมภาพันธ์เลยก็ได้จะเป็นเพลงแนวไหนต้องฝากติดตามด้วยครับช่วงวาเลนไทน์พอดีนี่คือยังงไ,ไปล่อยช่วงนั้นคืนอยังไงพี่เต้ยความรัก เปิดตัวต้องรอดูครับต้องรอดูอยู่ในเพลงเลยเพลงจะบอกใช่ครับเพลงจะบอกต้องฝากติดตามชมด้วยนะครับอาหัวใจของเราหน่อยเลยก็เึงมาเล้ยงยแล้วหัวใจเหละครับหัวใจตอนนี้หัวใจตอนนี้รู้สึกต้องการพักผ่อนมากๆเลยครับเพราะว่าทํางาน7วันเลยใช่ครับวันนี้จริงๆงานปิดนะแต่ก็อยากให้แฟนคลับมามาเจออยากเจอแฟนคลับก็อยากได้กําลังใจแหละครับตอนนี้อย่างเดียวเลยครับผมตั้งใจทํางานก่อนคนที่มาดูแล้ว กัใจอก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ครับผมเป็นคุณผู้จัดการด้วยก็ไม่ใช่คุณผู้จัดการจะคอยกัดกันตลอดคนคุยที่แบบว่ามันมีแบบว่าปรึกษาซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้ตอนนี้ตอนนี้ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แหละครับจริงๆแล้วจริงๆเลยก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ส่วนไหนก็เป็นคุณพ่อคุณแม่กับน้องแหละครับเพราะว่าจะมีธุรกิจ จะทาขึ้นมาใหม่กับน้องอีกอขอโปรโมตต่อได้แล้วได้ <laughs> ไหมเนี่ย <laughs> <laughs> ก็เร็เรวๆนี้ครับก็ต้นเดือนกุมภาเอ้ยประมาณต้นปลายเดือนกุมภาค,ครับก็จะมีธุรกิจหนึ่งครับที่ทํากับน้องด้วยครับฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปด้วยค,ครับผมก็คือแต่หัวใจก็แฮปปี้นนองของเราเนาะแฮปปี้แต่ต้องการกําลังใจครับผมโอเค